สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code7 นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาลงแรงค์ประจำวันนะครับผมแต่จะเป็นแรงค์โซโล่นะ เพราะผมอยากได้เนี่ยครับการ์ดม่วงครับจะขึ้นไปให้ถึง 6,900 นะครับ แต่ดูแรงค์ตอนนี้ก่อนครับ นี่เลยครับ โอ้โห แต่ละคนนะครับ เวลเยอะมากเลยนะ ผมก็สู้ไม่ได้นะ ก็แพ้มาเรื่อยๆนะครับโอ้โหชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ อ่ะ สำหรับเด็กที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับนะ แต่จะมีเปลี่ยนแมวเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน เป็นเฮอร์ไมโอนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไอวี่นะครับไปใส่แทนมักกอนนาเกานะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมที่จะกินยาแก้แพ้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแรงเราตกแล้วมันจะ ลำบากเอานะครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปถึง 6,900 นะ วันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอแต่คนเก่งๆก็ไม่รอดเหมือนกันนะ มาครับ โอ้โห ไม่น่ารอดนะตอนนี้ผมว่าเราน่าจะแพ้ราบคาบนะครับ มา นี่โอ้โหดูดิโอ้โหเวลเยอะมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขามาดองอยู่แรงนี้กันทำไมกันนะครับ ไม่ขึ้นไปข้างบนสักทีนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเนี่ยดูดิโอ้โหเอ็กพอโซนะครับ ทีเดียวนะครับ หายหมด อ่ะเราปล่อยพิกซี่ไปเลยครับ กัดเขา เดี๋ยวผมจะ โอ้โหไม่น่าสู้ได้นะ ดูจากสภาพตอนนี้นะครับ
Expelliarmus.
เนี่ยเขากัดเขายิงทีเดียวมอนเราหายหมดเลยนะ เพราะว่าเขาเวลเยอะนะครับ ซึ่งเราเวลการค่อนข้างน้อยนะ ดูดิ เห็นไหม <laughs> ไม่รอดนะครับ จากสภาพก็รู้แล้วครับผมไม่รอดนะครับ รอดได้ก็แปลกนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะสู้ให้เต็มที่นะ เรามายืนตรงนี้เลยนะครับ เล่นคนเดียวนะครับ เราต้องมายืนขอบๆเนี่ยเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ เห็นไหม เราทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ เราก็วิ่งเอาครับฮึบ เราต้องวิ่งล็อกหลบแบบนี้นะ เอา เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่ะ ไอวี่เขาออกมาไอรอนเขาออกมาเราก็ใช้วี่ไปเลยครับ
Behind play wizards chess and Erumpent.
โดูดิเขา Expelliarmus หายหมดเลย ทำอะไรได้นะครับ
I'll do better next time.
อย่างน้อยเราก็ทำให้เขาเลือดลดได้นะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ทำให้เขาเลือดลดได้นะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งวนไปวนมานะครับ โอเค ปล่อยลำเพนไปเลยครับ โอ้โห ส่วนข้างยากครับถ้าเวลเยอะเนี่ย เพราะว่าเขาซัดทีเดียวมอนเราหายหมดเลยนะครับ ไป ไม่รู้เขาจะมาดองแรงไว้ทำไมนะครับตรงนี้ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เวลเยอะๆนะ แต่แบบ เขาไม่ขึ้นไปข้างบนสักทีนะครับ หรือเขาจะขึ้นไม่ได้นะ หรือเขาจะติดแบบเรานะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่างน้อยเราก็ทำให้เขาเลือดลดได้นะ ไม่เป็นไร กัดเลยว้า ไม่เป็นไรครับ เรามียาแก้แพ้นะครับ อย่าไปซีเรียส ผมขอแค่นะครับ 1,900 นะ ขึ้นให้ได้นะ เราต้องรีบกดนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเจอคนเดิมนะ รีบกดดีกว่า เอาอีกแล้วนะ คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งกันทุกคนเลยนะ รู้สึก ช่วงนี้ก็จะหนักหน่วงแบบนี้แหละครับ ถ้าใครมาลงแรงนะ <laughs> ถ้าใครมาลงแรงก็จะเจอแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่เวลน้อยๆนะครับ ที่แบบการ์ดยังไม่ถึง 15-16 นะ มาเจอแบบผมเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะโถมเลยนะครับ โอ้โห ปล่อยร้อนเข้าไปก่อนนะ โอ้โห ดูมังกรเขาตีผมทีละ200ให้ตายเถอะครับ เกินไป โอเคครับ โอเคครับผม สายมังกรแบบนี้ต้องเจอสเนปนะครับ โอ้โห ดูดึงยังไม่ตายเลยนะมังกรเนี่ย เลือดเขาเยอะมากเลยอ่ะ นี่แหละครับ ความต่างของเลเวลนะครับ ไป วันนี้เราไม่ได้มาชนะให้ดูนะครับเรามาแพ้ให้ดู ช่างมันครับผม เราก็ยอมครับยอมไปครับยอม อย่างน้อยเราก็ต้องสู้สักนิดนึง
Ridgeback.
เขาเรียกมังกรอีกแล้วนะฝั่งนู้น
Sidelong apparition. Inflatus.
โอ้ ไม่นะ
Monster Book. Thunderbird.
เฮ้ยเราฆ่ามังกรเขาได้ตัวหนึ่งก็ยังดี โอ้โหแรงมากเลย สู้ไม่ได้นะมังกรเขาเวล15เลยนะ <laughs> นี่เราจะเสียยาไปแบบขวดหนึ่งนะครับผมสุดได้แค่นี้แหละแต่ขึ้น 6,900 ไม่ได้อะ เจอแต่คนโหดๆเลยนะครับช่วงเนี้ย ช่วงที่แบบ ติดอันดับอะไรพวกนี้ครับเขาจะอยู่กันแบบนี้แหละ แล้วก็ขยันเล่นกันด้วยนะขยันอยู่แรงนี้นะ ขึ้นไปได้แล้วนะครับ <laughs> ขึ้นไปได้แล้วนะ อย่ามาดองไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะนะครับ
Manticore moves.
โถมแล้วโถม เรียกว่าโถม โอเคผมโถมเขาเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเขาเล่นสายมังกรอีกแล้วนะ นะครับ ในวิรัตให้นี่ไหมครับ
Cornish Pixies.
อันเดอร์เบิร์ดไป มังกรเขาก็ไล่กัดผมอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะส่งมอนสเตอร์บุ๊กไปกัด เขาก็ไม่ยอมหายเขาก็ไม่ยอมขึ้นกันนะครับ <laughs> โอ้โหมังกรกัดรัวมาก เดินผมหมดแล้ว นี่ ต้องใช้นิฟเลอร์นะ เขาเรียกมังกรอีกแล้วนะถ้าเขากลางหมอกแบบนี้นั่นไงเห็นไหม ผมว่าแล้วนะ ไม่รอดนะครับ โอเค อย่างน้อยเราก็มี โล่กำบังนะ
Thunderbird. Monster Book.
ลำเพนไปเลยครับ ว่าสู้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมผมบอกแล้วสู้ไม่ได้นะครับ <laughs> สามตานี่คือแพ้รวดนะครับ เจอแต่คนเก่งๆนะเขาจะมาดองเนี่ย จะมาดองกันอยู่ตรงนี้แหละนะ คนแบบเก่งๆนะครับ เนี่ยดูแฮกริดนะครับโหไข่มังกรนะครับ เวล17นะ ครั้งที่แล้วก็เท่าไหร่นะ17เหมือนกันนะครับโอ้โห ไม่รอดนะครับ <laughs> ตามสภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออีกสักขวดหนึ่งแล้วกันนะ มาดูนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าเราแรงสูงๆเนี่ย สำหรับโซโล่เนี่ยมัน โหดขนาดไหนนะครับ สำหรับเล่นคู่เนี่ยผมว่ามันง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเพื่อนเราสามารถแบกเราได้ด้วยนะครับ แต่ ถ้าโซโล่นี่คือเราต้องพึ่งตัวเองล้วนๆเลยนะครับ อ่ะมา โอเค เจอกันหน่อยเอ้ยผมว่าคนนี้เราน่าจะไหวนะ เดี๋ยวเรารอเฮอร์ไมโอนี่นะครับ แล้วก็โถมไปทีเดียวเลยนะครับ
Book of Monsters.
โอ้โหใจเย็นเพื่อน
Chinese fireball.
อ่ะเดี๋ยวเรียกมังกรออกมาก่อนครับ
Fantastic bomb!
ก็เรียกนิฟเลอร์ออกมาครับ
Cornish Pixies. Fantastic bomb.
อ่ะส่งไปกัดเลยครับ Thunderbird ด้วย วิ่งมาทางนี้ครับ Thunderbird คนหนึ่งครับไป โอเคเดี๋ยวเรารอนะครับรอมังกรครับ
Just another exam.
โอเคหลบออกมาออกมาโอ้โห มังกรเราเสียฟรีนะครับ มีลำเพนไป
This isn't what the book said.
โอเคไม่เป็นไรครับ ฝั่งนู้นเขาน่าจะเล่นไอ้นี่นะ อะไรอ่ะ ลูน่านะครับ เป็นไรครับ ยังไง
Cornish Pixies.
พิกซี่ไปครับพิกซี่ เดี๋ยวเราเผามังกรเขาเลยนะ เผามังกรเขาเลยนะครับ
You're in trouble.
เอาเขามายืนข้างมังกรเราเฉย
Monster Book. Inflatus.
ยังไงไป เดี๋ยวปล่อยแมวไปครับ
Get you for this.
ปล่อยแมวไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ เขาพยายามจะใช้เทสตอนนะ
Tifos Assault.
ชนครับชนอ๋อไม่ใช้แล้วเขาเอาอีลัมเพนมาแทนแล้วครับ
Nicker.
เหมือนเขาจะสู้เราไม่ไหวนะครับ
Fantastic Bomb. Thunderbird.
เฮ้ยยังไงเอ้ยเขาเล่นแฟดอ๋อเขาเล่นแฟดโอเคไม่เป็นไร
Trust me.
ไปเลย
Sorry, mate. I'm done.
Call it Pixies.
เรามีพิกซี่นะครับ จัดการเขาเลย เขาเล่นแฝดนะฝั่งนู้น
Chinese Fireball Dragon.
มังกร กรไฟเอามาอีกแล้วนะครับ
Fantastic Bomb.
ผมรอเลยครับ
Monster Book.
ไปครับไปครับ ปล่อยงูไปด้วยครับ เรียบร้อยครับผมเนี่ยถ้าเจอแบบเลเวลเท่ากันนะเราก็สามารถชนะได้นะครับ แต่ถ้าเจอแบบ ยอดมนุษย์นะครับ หรือว่าปีศาจทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ตามสภาพนะเนี่ย นะครับ อันนี้เขาเลเวลพอๆกับเรานะเราก็ พอสู้ได้นะครับ เพราะว่าเวทเขา ยังไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็เคลียร์มอนเราไม่หมดนะ แต่ถ้าเจอแบบพวกแฮกริดอะไรเนี่ยมังกรเวล17อย่างเงี้ยอ่ะ Harry Potter อย่างเงี้ยโอ้โหเวล17อย่างเงี้ยคาถาปลดอาวุธเวล17อย่างเงี้ยผมก็สู้ไม่ไหวนะครับเนี่ยดูดิ <laughs> เขาปล่อยมาทีเดียวก็คือ สัตว์วิเศษของเราทั้งหลายนี่คือหายหมดนะครับ ทำยังไงครับ <laughs> ทำยังไงล่ะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ เนี่ยโอ้โหแคนาดาอันดับที่34นะผมว่าไม่น่ารอดนะครับ นะ ผมว่าไม่น่ารอดนะครับผมรอมังกรผมเนี่ยเลเวล14อยู่นะ จะซัดยาวเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรารอเฮอร์ไมโอนี่ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะโถมทีเดียวเลยนะครับ นิฟเลอร์นะครับ ไปเลยครับ หลบหลบ
Chinese Fireball Dragon.
โอเคครับโดนไอ้นี่ก่อนนะ
Fantastic Bomb.
ไปครับ อุ้ยอวดาเกดับล่านะครับ ฝั่งนู้นเขาเล่นอวดาครับ โอเคไม่เป็นไรครับ จัดการให้แมวกะให้มังกรจัดการครับ
That's impressive.
โอเค เดี๋ยวเราปล่อยงูไปก่อนครับ แล้วก็นิฟเลอร์ตามครับ
Golden Snitch.
ทันเดอร์เบิร์ด ยีลัมเพนด้วยครับ อ่ะ ระเบิด
Bomb.
ต่อไปก็เดี๋ยวรอมังกรเราแล้วครับทีเดียว
Chinese Fireball Dragon.
ทันเดอร์เบิร์ดอีกรอบหนึ่งครับ
Thunderbird.
ไป เฮ้ยเขาเรียกฟีนิกซ์ผมได้ยินเขาเรียกฟีนิกซ์เหรอยังไงฟีนิกซ์แล้วยังไง อ่ะเรียกแมวไปเลยครับ
Golden Snitch.
ยีลัมเพนไป เราอย่าลืมที่จะเรียกนี่ครับนิฟเลอร์นะครับ ไปแล้วครับมังกรเราบินมาครับ
Fantastic Bomb.
ทันเดอร์เบิร์ดครับรอทันเดอร์เบิร์ดมากันอวดาเขานะ ดูยังไง
Chinese fireball.
อ่ะเดี๋ยวเราใช้หนังสือไปนะครับ ไปเลย
Nebulous.
ไปเลยน้องงูน้องงูเรา น้องงูแล้วก็น้องแมวนะครับ นิฟเลอร์นะครับ ปล่อยให้เขาวิ่งไปนะเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่เองนะครับ เรียกมังกรต่อเลยครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
Fantastic bomb.
ไปเลยครับ
Cornish Pixies.
เดี๋ยวเรารอนะรอเขาวาดามานะเดี๋ยว เราจะเรียกนะครับ
Impressive.
อุ้ยเรียบร้อยครับเรา <laughs> ไม่รอดนะตายเฉย ผมไม่คิดว่าเขาจะมาไม้นี้นะครับแบบมาแบบคอมโบแบบตุ้มตามนะ ไม่เป็นไรครับ อวดานี่ก็คือต้องเล่นเป็นนิดนึงนะแบบต้องมือไวนิดนึงนะครับแบบคอมโบ 3-4 skill นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมว่าสู้ได้นะครับ เฮ้ยคนนี้ก็ผมว่า <laughs> ไม่รอดเหมือนกันนะคนนี้เราก็ไม่รอดนะหมายถึงเราเนี่ยไม่รอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอโถมทีเดียวเลยนะครับ
Here goes no. Chinese fireball dragon.
เขาเล่นสเนปเนาะ เราจัดการเควินเขาก่อนนะครับเควินโหเควินผมว่าเราไม่น่าจะจัดการได้นะเควิน
Cornish Pixies.
ใช่ปะเขาไม่ได้เล่นสเนปหรอเฮ้ย
Fantastic bomb.
อ่ะอย่างน้อย ผมก็จัดการเขาเลยแล้วกันนะครับ
Chinese fireball dragon.
โอ้โห ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนนะคนนี้ ผมปล่อยแมวไปก่อนครับ อ่ะ อ้าวเขามาไม้นี้นะครับ ขอวิ่งหลบก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Monster Book. Fantastic bomb.
Defeat is only temporary.
อ่ะ
Carry on.
มาเลย พิกซี่จัดการ เรียกนิฟเลอร์ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมที่จะเรียกนิฟเลอร์นะ ชาร์จเลยครับชาร์จยิงมาเลยครับ
Chinese fireball.
เอาอีกแล้วเอาฟิวรัสอีกแล้ว
Inflate monster ball.
เฮ้ยยังไง
Fantastic bomb. Against evil. Thunderbird.
เราเรียกนิฟเลอร์เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปจัดการแฮร์รี่เขาก่อนเลยนะครับเพราะว่า ตัวปัญหาครับ ตัวพลิกเกมครับ
Keep on. You've got this.
โอเค
Monster ball.
อ่ะ
Fantastic bomb. And run.
เรียบร้อยนะไม่รอดนะครับ เรารอดได้ไงวะเขาไม่ได้ใช้การ์ดไอ้นี่หรอ การ์ดที่แบบแรงๆอ่ะ เอาโอเค ถือว่าประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะครับวันนี้ก็6ตาแล้วนะครับเนี่ยพอดีเลยนะครับผม 6,900 แล้วนะ นี่ยังเหลืออีกอันนึงนะครับก็คือ ยังเหลือเส้นชัยอีกเส้นชัยหนึ่งครับก็คือ 7,200 นะครับแล้วก็ 7,500 นะครับ โอ้โหแล้วคือความหวังของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมจะไปเอาการ์ดตำนานนะครับ1ใบนะครับแล้วก็ อะไรเนี่ย ป้ายเกียรติยศนะครับแล้วก็สมุดนะครับผมค่อนข้างอยากได้อยู่นะ อ่ะ ส่วน 9,000 เนี่ยผมไม่น่าจะไปถึงนะครับเพราะว่ามันเกินเอื้อมนะสำหรับเลเวลอย่างเรานะครับ ก็เอาเท่าที่ไหวครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ